สวัสดีครับพบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาแอบดูพ่อใหญ่นอนกลางวันนะครับ นอนในน้ำเลยนะครับ ไม่ได้เห็นพ่อใหญ่ทิ้งตัวนอนกลางวันแบบนี้มานานแล้วนะครับผม นะครับ ผมก็ไม่กล้า คุยเสียงดังนะครับกลัวจะ รบกวนพ่อใหญ่นะครับจะทำให้พ่อใหญ่ตื่นนะครับผม นี่ผมแอบถ่ายเอานะครับอยู่ไกลๆนะครับ ตั้งแต่มาเดินทัวร์นะครับก็ สองฤดูกาลนะครับก็ เพิ่งเห็นนอน วันนี้นะครับเป็นรอบที่สองครับ คงจะเย็นสบายนะครับผม ผมไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานแล้วนะครับ นอนแช่น้ำเลยนะครับ เมื่อคืนเรา พักอยู่ในวัดนะครับแล้วก็ น้องหมานะครับค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับแล้วก็เห่า อาจจะทำให้พ่อใหญ่พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับผม ก็เลย ทำให้พ่อใหญ่มานอนกลางวันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินอ้อมไปข้างหนึ่งนะครับว่า พ่อใหญ่จะตื่นไหมนะครับแต่เราจะไม่ส่งเสียงดังนะครับผม จะแอบถ่ายอยู่ ห่างๆนะครับ เดี๋ยวตามไปดู ข้างหน้านะครับผมจะพาเดินไปดู ไม่ค่อยเห็นพ่อใหญ่นอนนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่เป็นช้างที่ อายุนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจะไม่ นอนกลางวันให้ใครได้เห็นง่ายๆนะครับ แต่วันนี้ สงสัยจะง่วงมากนะครับ บวกกับ อากาศในน้ำที่เย็นด้วยนะครับ ค่อยๆแอบดูนะครับ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็ยังไม่รู้สึกตัวนะครับผม ว่ามีคนแอบถ่ายอยู่ นอนแล้วก็ปากกัดงวงตัวเองไว้นะครับ เข้าใจว่า ของีบสักงีบก่อนเนาะค่อยเดินทางครับ เพราะว่าอากาศ ข้างบนก็ร้อนนะครับ นอนข้างบนไม่ค่อยได้นะครับพ่อใหญ่ว่า ขอไปนอนในน้ำเย็นดีกว่านะครับ ตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับเจ๊ตื่นแล้วครับผม ได้งีบหนึ่งแล้วครับโอ้ ขอเช็คไม่ได้มากวนเลย ลุกขึ้นแล้วครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็ลุกแล้วครับพ่อใหญ่ ผมก็ไม่ได้เสียงดังนะครับน่าจะนอน นอนมานานแล้วนะครับน่าจะสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับพอดีผมเดินมาเจอนะครับก็เลยได้ถ่ายคลิปให้ ให้แม่ได้รับดูรับชมนะ นอนกลางสระน้ำเลยครับ อยู่กลางสระว่ายน้ำส่วนตัวเลยครับ พ่อใหญ่ เมื่อคืนก็ให้เป็นอ้อยนะครับกินอ้อยอิ่มแล้วก็ตอนเช้าก็ได้มากินข้าวเหนียวด้วยก็ อาจจะทำให้พ่อใหญ่อิ่มแล้วก็ ง่วงนอนครับ ก็พูดง่ายก็หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะครับ มาเจอกับบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับ ข้างสระน้ำแบบนี้ก็เลย ของีบสักงีบนะครับพ่อใหญ่ นอนต่อเร็ว ยังยืนหลับต่อนะครับ นอนไปนอนเร็วนอนต่อเร็วพ่อใหญ่ มากนะครับไม่เห็นแบบนี้นานเลยนะครับ พ่อใหญ่จะไม่ ไม่ชอบนอนกลางวันนะครับ ถ้าไม่ ไม่ง่วงจริงๆครับแล้วก็ คนจะเงียบๆพ่อใหญ่จะแอบนอนนะครับ ถ้าคนคุยกันเสียงดังอยู่ใกล้ๆครับ พ่อใหญ่จะไม่นอนเลยนะครับผม ตอนแรกเห็นยืนหลับนะครับพอสักพักก็ทิ้งตัวลงนอนครับ ผมก็เลยได้ถ่าย คลิปนะครับ นอนในสระน้ำนะครับเย็นๆครับ นอนเร็วเดี๋ยวพาเดินทางต่อ ก่อนจะไปกินข้าวเหนียวในหมู่บ้านพ่อใหญ่ก็บอกว่าของีบให้เต็มอิ่มก่อน ครับ มารอบสองฤดูกาลนี้ก็เพิ่งเห็นพ่อใหญ่นอนครับ ถ้าเล่นน้ำนอนเล่นก็ เห็นบ่อยอยู่นะครับแต่วันนี้คือนอนหลับในน้ำเลยนะครับผม เย็นสบายนะครับ ยังยืน ยังยืนจะหลับอยู่นะครับ น่าจะยังไม่อิ่ม ยืนอาปากหาวนอนอยู่นะครับผม นอนต่อเร็วนอนซะ บกวนแล้วไป นอนเด้อพ่อใหญ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ถ้าไม่ถ่าย คลิปนะครับถ้าผมเดินไปห่างๆมาลุ้นกันว่าพ่อใหญ่จะนอนหรือเปล่านะครับ แต่ผมดูไปแล้วน่าจะน่าจะไม่นอนต่อแล้วนะครับ แต่ถามว่าง่วงไหมก็น่าจะง่วงอยู่ครับดูจากสายตาพ่อใหญ่ ก็ยังจะหลับอีกนะครับ ครับยังจะยืนหลับอีกนะครับผม พ่อใหญ่ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะ ไม่รบกวนพ่อใหญ่แล้วนะครับให้พ่อใหญ่ได้นอนเต็มอิ่มนะครับ ผมจะแอบดูอยู่ห่างๆนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ พามาแอบดูพ่อใหญ่นอนกลางวันนะครับไม่เห็นแบบนี้มานานแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับ ช่องพ่อใหญ่ทองคำและ ให้กำลังใจด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม